สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูแตนนะคะเด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาเจอกันแบบนี้ไปก่อนนะลูก แล้วในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนหน่วยใหม่กันแล้วนะคะ เป็นหน่วยหนูทำได้ เด็กๆทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเองในกิจวัตรประจำวัน ว่าเด็กๆต้องทำอะไรได้บ้างนะคะ และในวันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในการดูแลและช่วยเหลือตนเอง ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมเลยค่ะ
วันนี้ครูเมย์จะพาเด็กๆมาเรียนรู้การช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวันของเรา เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง เด็กๆสามารถอาบน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพต่อไปนะคะ นี่เลย เด็กๆสามารถแต่งตัวเองได้แล้วนะคะ โดยการใส่เสื้อผ้าได้ด้วยตนเองนะคะ และใส่ถุงเท้าหรือรองเท้าได้ด้วยตนเองแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ การทานอาหารด้วยตนเอง เด็กๆทานอาหารด้วยตนเองได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเด็กๆลองช่วยกันสังเกตด้วยนะคะ รูปแรกเลยอะไรเอ่ย จานนั่นเอง จานนะคะ มีไว้สำหรับใส่ข้าวหรือใส่อาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปค่ะ ถ้วยใช่ไหมคะ มีไว้สำหรับใส่อาหารหรือกับข้าว และส่วนช้อนกลาง ช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิดใช่ไหมคะเด็กๆ ก็ต้องรู้จักระมัดระวังตนเอง และรับประทานอาหาร ควรจะใช้ช้อนกลางในการตักอาหารด้วยนะคะ ต่อมาอะไรคะ ช้อนกับส้อมนั่นเองนะคะ ช้อนกับส้อมก็มีไว้ในการตักอาหารค่ะ และรูปสุดท้ายแก้วน้ำ เด็กๆควรจะใช้แก้วน้ำส่วนตัวของตัวเองนะคะ ไม่ดื่มน้ำร่วมกับของคนอื่น หรือว่าของเพื่อน ควรจะใช้แก้วน้ำส่วนตัวนั่นเองค่ะ
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบเสริมประสบการณ์หน่วยตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ เตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อม ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ
หลังจากที่เด็กๆนะคะหยิบหนังสือ แล้วนะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าเดียวกับคุณครูลูกแล้วอ่านคำสั่งพร้อมคุณครูเลยลูก หนูช่วยเหลือตนเองได้อย่างไร หนูช่วยเหลือตนเองได้อย่างไร เขียนคำตามรอยประ และเขียนวงกลม ล้อมรอบภาพสิ่งต่างๆ ให้สัมพันธ์กับเด็ก ไปดูนะคะเขาบอกว่าให้เราวงกลม ว่า เราจะวงกลมภาพไหนแต่ก่อนที่เราจะไปวงกลม เดี๋ยวเราไปเขียนคำตามรอยประกันก่อนนะลูก สระแอ เด็กๆค่อยๆเขียนให้ตรงรอยนะลูก ตอเต่า งองู ไม้เอก ตอเต่า สระอัว แต่งตัว แต่งตัว เมื่อเด็กๆนะคะเขียนคำตามรอยประเสร็จแล้วเขาบอกว่าให้เรา นะคะไปดูซิว่าเด็ก หญิงคนนี้เด็กผู้หญิงคนนี้เวลาที่แต่งตัวนะคะเราจะต้องเลือกเสื้อผ้าแบบไหนคะ ไปดูภาพที่หนึ่ง เสื้อแบบนี้น่าจะเป็นของใครนะ ใช่แล้วเป็นของคุณแม่เราเอามาใส่ได้ไหมลูกไม่ได้ภาพที่สอง เสื้อใครนะ ใช่แล้วนะคะเสื้อของเด็กผู้หญิงเห็นไหมลูกเวลาเราเลือกเสื้อเราก็เลือกเองแล้วเวลาเราจะใส่เราก็ต้องหยิบไปใส่เองมาเจอแล้วเด็กๆก็วงเลย ต่อไป วันนี้ภาพอะไรลูก เก่งมากค่ะกระโปรงนั่นเองเห็นไหมคะเมื่อเราใส่เสื้อเสร็จเราก็ต้องไปหยิบอะไรมาใส่คะกระโปรง ใช่ของเด็กผู้หญิงไหมคะ ใช่แล้วมาเจอแล้วเด็กๆก็วงเลยลูก อันนี้ภาพอะไรลูก ภาพเนคไทของใครนะ ใช่แล้วของคุณพ่อนั่นเองเราเอาไปมาใส่เล่นได้ไหมลูกไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแต่งตัวของเด็กผู้หญิงก็จะมีอะไรคะ เสื้อแล้วก็กระโปรงนั่นเอง ไปดูภาพต่อไปเลยนะลูก เด็กชายกำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วกำลังรับประทานอาหารใช่ไหมลูกนะคะ เดี๋ยวเราไปเขียนตามรอยประกันก่อนเด็กๆเขียนพร้อมคุณครูเลยนะคะ รอเรือ ไม้หันอากาศ บอใบไม้ ปอปลา รอเรือ สระอะ ทอทหาร สระอา นอหนู ออ่าง สระอา หอหีบ สระอา รอเรือ รับประทานอาหารรับประทานอาหาร เราก็ไปเลือกอุปกรณ์สิลูกตอนนี้นะคะมีจานข้าวมีแก้วน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะขาดอะไรลูกเราลองไปดูในครัวสิคะว่าเราจะต้องไปหยิบอะไรมาอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้นะคะเด็กๆต้องไปหยิบด้วยตัวเองไม่ใช้ให้คุณพ่อคุณแม่ไปหยิบนะคะเวลาเรารับประทานอาหารนะคะเราจะใช้อะไรเอ่ย ไปดูภาพที่หนึ่งนะคะ อะไรลูก หม้อ เอามารับประทานอาหารได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะแม่จะเอาไว้สำหรับ ใส่ต้มใส่แกงใช่ไหมคะ ภาพต่อไปอะไรเอ่ยเก่งมากค่ะช้อนนั่นเอง เวลาเราทานข้าวเราใช้ช้อนไหมนะ ใช้เราก็วงกลมเลย ต่อไป อันนี้ภาพอะไรลูก เก่งมากค่ะส้อมนั่นเองนะคะมีช้อนแล้วเราก็ต้องมีส้อมด้วยเพราะว่าเป็นของที่ใช้คู่กันเมื่อเจอแล้วเด็กๆก็ วงกลมเลยค่ะ ภาพสุดท้ายภาพอะไรคะ รู้จักไหมนะ ตะหลิวนั่นเองนะคะอันนี้เป็นอุปกรณ์ของคุณแม่เอาไว้ทำกับข้าวนั่นเอง เมื่อเด็กๆวงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองตรวจทานดูนะลูกว่าเขียนตรงตามรอยไหม แล้วเด็กๆก็อย่าลืมเลือกใช้อุปกรณ์ให้ถูกต้องด้วยนะคะ บ๊ายบาย เป็นอย่างไรลูกนะคะเมื่อกี้นี้เด็กๆได้ไปทำแบบฝึกกันแล้วนะคะเขียนวงกลมเลือกภาพได้ถูกต้องไหมลูกแล้วก็เขียนตามรอยตรงไหมนะ แล้วเด็กๆก็อย่าลืมปฏิบัติ ช่วยเหลือตนเองนะคะอย่างเช่นการใส่เสื้อผ้าพอเด็กๆเริ่มโตแล้วนะคะต้องใส่เสื้อผ้าเองใส่กางเกงในเองใส่เสื้อใส่กางเกงใส่กระโปรงด้วยตัวเองนะคะทานอาหารก็ต้องทานเองไม่ให้คุณพ่อคุณแม่ป้อนแล้วนะคะเพราะเราโตแล้วนะลูกแล้วก็เราต้องมีนะคะหน้าที่ในการช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการเก็บอุปกรณ์อย่างเช่นเวลาเรารับประทานอาหารเสร็จนะคะเราก็ช่วยคุณแม่เก็บอุปกรณ์หรือล้างจานนะคะเป็นหน้าที่ของเด็กดีที่เด็กๆสามารถที่จะทำด้วยตัวเองได้แล้วก็สามารถช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ได้ด้วยคุณครูก็ขอฝากไว้นะคะขอให้เด็กๆทุกคนเป็นคนเก่งสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเมย์ด้วยนะคะ